สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 14 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับก็เริ่มต้นงานกัน 8 โมงนะครับตอนนี้ 8 โมง 18 นาทีนะครับผมก็ได้ออเดอร์แรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นร้านโจ๊กหมูเด้งเห็ดหอมนะครับ เดี๋ยว ทัชคอนโดเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้าขอโทษครับเดี๋ยวเราไปรับอาหารให้ลูกค้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะส่งให้ลูกค้ากันที่เดอะทัชคอนโดนะครับ ตอนนี้นะครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปรับสินค้าให้ลูกค้ากันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง ต้นทางนะครับเป็นร้านโจ๊กนะครับอยู่ภายในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โจ๊กครับ ยอด 80
ค่ะส่งไกลไหมอ่ะ
ตรงคอนโดตรงนี้ครับฝั่งเราเนี่ยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้ก็ 8:30 น.นะครับก็ มาถึงสถานที่รับสินค้าแล้วก็ได้อาหารของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่คอนโดเดอะทัช คอนโดเดอะทัชนะครับงามวงวานนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจาก LINE MAN นะครับ
ครับผม
คุณลูกค้าอยู่คอนโดเดอะทัชนะครับ
ใช่ครับอยู่ในชั้นครับ
โอเคครับแต่ยังไงผมถึงข้างล่างแล้วผมโทรหาอีกทีนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมโจ๊กครับ
80นะครับ
80ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
แล้วหนึ่งครับ20
อ๋อ
ขอบคุณ
ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ 8:35 น.นะครับก็เสร็จสิ้นงานแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับระยะทาง 1.2 กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด62 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 8:46 น.นะครับก็ขับรถแล้วก็กดงานไปนะครับปรากฏว่าได้งานนะครับเป็นงานส่งของนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเอาของกันที่ต้นทางกันก่อนเลยครับ อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ อ๋อ150ผมครับ โอเคครับก็ตอนนี้นะครับ 8:53 นะครับ เราก็มาถึงต้นทางรับสินค้าของลูกค้านะครับก็ไปส่งให้ลูกค้ากันจากประชานิเวศ3ครับไปกันที่แขวงศรีจันทร์เขตดอนเมืองนะครับ ระยะทางก็ประมาณ15 กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด100ถึงมาเท่าไหร่เนาะ156 บาทนะครับ ก็ โอเคครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่ง ของให้ลูกค้ากันเลยครับ อ๋อ ดีครับอ้าว ครับครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 9:25 น.นะครับก็เสร็จสิ้นงานที่2ไปที่เรียบร้อยนะครับ จากประชานิเวศ3นะครับมาถึงกันที่ดอนเมืองสงประภานะครับก็ระยะทางประมาณ15 กิโลเมตรนะครับ ค่าขนส่งเราก็ได้ไป156 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 10:34 น.นะครับหลังจากที่งานที่2นะครับเราใช้เวลารอมาประมาณ1ชั่วโมงเต็มนะครับจาก 9:30 น.นะครับ มารับงานได้กันตอน 10:30 น.นะครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่กันที่ แถว ทุ่งสองห้องนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราได้งานนะครับเป็นร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับภายในนอตพาร์คนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปต้นทางไปเอา กาแฟให้ลูกค้ากันเลยครับ โอเคครับเราก็เดินทางมาถึงคาเฟ่อเมซอน เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารให้ลูกค้ากันครับ สวัสดีครับ LINE MAN ยอด125ครับ
ยอด125ครับชาฟูเย็นครับมอคค่าเย็น
ครับ ใช่
กินเลย ที่กินเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ
ค่ะ
คุณลูกค้าอยู่ในซอยหมู่บ้านชัยพิทักษ์ซอย2นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไงถึงผมถึงแล้วโทรหาอีกทีนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 10:52 น.นะครับ ก็เสร็จสิ้นงานที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรองานที่4กันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 10:56 นะครับก็ ต่องานจากงานที่3ภายในเวลาไม่เกิน5นาทีนะครับเราก็ได้งานส่งของนะครับงานนี้นะครับเราไปรับของกันที่ ซอยงามวงวาน57นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งให้ลูกค้ากันที่ ลาดพร้าว61นะครับก็จากงามวงวาน57นะครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ซอยลาดพร้าว61นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับสินค้าที่ต้นทางกันก่อนเลยครับ สวัสดีครับ
ว่ายังไม่ถึง
<laughs>
ได้3แกลลอนไหม
น่าจะได้สักสองครับ
ไม่ใช่2อีกอันนี้แกลลอน
ข้างหน้า ทั้งกล่องใช่ไหม
สองใช่ค่ะ
อันนี้สองอันนี้หนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเอา
สองสามจะไม่ได้เหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาลังวางนี้ ครับ
มันจะสะดวกกว่าเนาะ
ได้ครับ ครับชำระเงินปลายทางใช่ไหมครับครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ มารับสินค้าของลูกค้ากันที่ต้นทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นน้ำผึ้ง3แกลลอนนะครับ เล่นหนักเอาการอยู่นะครับ งานนี้นะครับ จากต้นทางไปถึงปลายทางนะครับก็ เป็นซอยลาดพร้าว61นะครับก็ระยะทางประมาณ13กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมด120 บาทพอดีนะครับ ตอนนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งของให้ลูกค้ากันปลายทางกันเลยครับ น้ำผึ้งครับ ได้ครับ120ครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งกำลังครับ โอ้ย ขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 11:27 น.นะครับ ก็เสร็จสิ้นงานที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระยะทางก็ประมาณ16 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 11:38 น.นะครับก็ได้หนึ่งออเดอร์นะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่แขวงและเขตลาดพร้าวนะครับจอมพลนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้ารับอาหารกันที่ต้นทางนะครับเป็นร้านข้าวเหนียวหมูจันรุ่งนะครับ ยังไม่เคยดูนะครับว่า อยู่ทางไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ฝนตกนะครับตอนนี้ตกแรงมากด้วยนะครับอยู่ตรงถนนลาดพร้าวนะครับเดี๋ยวเราปิดกล้องกันสักครู่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยง 1 นาทีนะครับเราก็ เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับ จาก ร้านข้าวเหนียวหมูจันรุ่งนะครับริมคลองรัชดาครับมาถึงกันที่ ลาดพร้าวซอย 15นะครับเอสเมโซลาดพร้าวนะครับก็งานนี้ครับเราได้ค่าขนส่งไป70 บาทนะครับระยะทาง 3.1 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้หนึ่งออเดอร์นะครับเป็นร้านสมบูรณ์ไทยนะครับอยู่ปากซอยลาดพร้าว 12 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ตำบลบางกระสอจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เป็นงานที่ผมได้กลับบ้านพอดีนะครับไม่ต้องหางานไปไกลนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับระยะทาง 13 กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด 184 บาทนะครับแต่ค่าอาหารไปเกือบ 1,000 บาทเลยนะครับก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าให้ลูกค้ายังปลายทางกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ บ่ายโมง16 นาทีนะครับเราก็ได้งานส่งของอีกแล้วนะครับ จากนะครับหมู่บ้าน พักแกลเลอรี่นะครับไปส่งให้ลูกค้ากันที่ ถนนสาทรนะครับเป็นตึกคิวเฮาส์นะครับ จากนี้ไปนะครับระยะทางก็ประมาณ 24 ถึง 25 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ค่าขนส่งทั้งหมด 229 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับของลูกค้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งของให้ลูกค้ากันที่ปลายทางกันเลยครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งของให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานนี้นะครับ ระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตรนะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด 220 บาทนะครับ ก็ยังไงครับเดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับ เวลา บ่าย 3:15 น.นะครับเราก็ได้อีกหนึ่งงานนะครับเป็นงานร้านหมีพ่นไฟนะครับอยู่ภายในเมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจัดส่งให้ลูกค้ากันที่ภายในเมืองทองธานีนะครับคอนโดถนนป๊อปปูล่านะครับ ตอนนี้ครับผมอยู่เซ็นทรัลแจ้งนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางไปประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับเพื่อไปรับของกันที่ต้นทางนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันร้าน โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงกันที่ร้านหมีพ่นไฟแล้วครับ อยู่ภายใน ทางเข้าเมืองทองธานีนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปส่งให้ลูกค้ากันที่ซอย หมู่บ้านเมืองทองธานี ก็ถนนป๊อปปูล่านะครับก็ระยะทางใกล้ๆนะครับไม่เกิน3 กิโลเมตรนะครับ
ออเดอร์
ยอด70 บาทครับออเดอร์ที่8874
ค่ะ 70 บาทค่ะ
ครับผม
ไปส่งไกลปะคะ
ข้างในเนี่ยครับผม
อ๋อโอเคค่ะกลัวมันจะละลาย
อ๋อได้ครับ
ค่ะ รอใบเสร็จสักครู่นะคะ
ครับผม
ใบเสร็จค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ
ค่ะ
คุณลูกค้าอยู่ตรงถนนป๊อปปูล่านะครับ
อยู่ตึกที9อะค่ะทีไทยแลนด์
ที ไทยแลนด์9 อ๋อ
อยู่ร้าน อยู่ร้านอาหารตามสั่งโคตรรวย
โอ้รวยครับผม
อยู่ตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวเรืออิมแพคที5ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวไงผมถึงแล้วขออีกทีนะชื่อร้านอาหารอะไรนะครับขออีกที
โคตรรวยค่ะ
คนรวยโอเคได้ครับ
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับ ครับผม โอ้ปวดหลัง โคตรรวย70ครับ
เท่าไหร่คะ
70ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ โอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับก็มาสรุปยอดประจำวันที่14กันยายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับวันนี้นะครับเริ่มต้นกันตอน8โมงนะครับอุ้ย วันนี้ครับเริ่มต้นกันตอน8โมงนะครับก็มาสิ้นสุดกันตอน4โมงเย็นพอดีนะครับ ได้ไปทั้งหมดนะครับ8งานนะครับก็ทำรายได้จากการวิ่งงานของลาลามูฟและไลน์แมนไปนะครับทั้งหมด945บาทนะครับวันนี้ยังไม่หักลบกับค่าภาษีและค่าบริหารจัดการแอปนะครับ ถ้าหักกับค่าภาษีและค่าบริหารจัดการแอปนะครับก็จะเหลือ774บาทครับ ก็วันนี้เล่นเอาค่อนข้างเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ